อ่าวันนี้มาแอบดูบอนในตู้ค่ะ น้องชื่อนิลมณีนะคะ จะเห็นว่าสองต้นนี้แตกต่างกันมากเลยนะคะ ต้นนี้จะกอใหญ่นะคะ แล้วก็สวยค่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งเนี่ยคือดินเขาเสื่อมสภาพนะคะ ไม่สวยเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามา ชมบอนสีนะคะ อันนี้เป็น แดงสุริยนต์นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกแดงสุริยนต์หรือว่าแสงสุริยนต์นะคะ อันนี้เลี้ยงในตู้ค่ะ น้องเขาค่อนข้างที่จะโตช้านะคะ นี่ก็ดินเขาแบบกระถางเขาเริ่มเล็กไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถาง อันนี้ก็จะเป็นบอนมีแข้งนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าดินเขาเนี่ยเสื่อมสภาพนะคะ เป็น เชื้อราแบบนี้นะคะ ก็เขาก็เลยไม่โตนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางกันค่ะ อ่า ส่วนอันนี้เป็นนิลมณีค่ะ นิลมณีนะคะ นี่ ใบเขาก็จะกัดสีนะคะ กัดสีออกขาวชมพูนะคะ ระเรื่อระเรื่อแบบนี้ค่ะ อ่า ดินน้องเขาก็เสื่อมสภาพเหมือนกันนะคะ เรามาเปลี่ยนดินกัน อันนี้เป็นไม้เลี้ยงในตู้หมดเลยนะคะ ที่ใช้อยู่นะคะ ก็จะไม่ได้หมักดินนะคะ ก็ปลูกแบบบ้านๆธรรมดานะคะ ก็จะเป็นดินผสมใบก้ามปูค่ะ แล้วก็ใบก้ามปูนะคะ ก็ใช้ อย่างละหนึ่งนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็ จัดการ แล้วก็จะใส่ มูลขี้วัวนะคะ มูลขี้วัวประมาณ สองกำมือจริงๆจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ ก็ผสมให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ปลูกแบบง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องหมักดินไม่ต้อง อะไรเลยนะคะ ปลูกง่ายๆได้เลย จะเปลี่ยน แดงสุริยนต์ก่อนเลยนะคะ จะเอาดินเก่าออกก่อน โอ้รากเขาเต็มกระถางนะคะ กระถางเล็ก น่าจะเพิ่งเปลี่ยนไปไม่นานนะคะอันนี้ ก็เดี๋ยวจะจะไม่เอาดินออกหมดนะคะ จะ เปลี่ยนกระถางนะคะ เป็นไซส์ หก เป็นเปลี่ยนกระถางเป็นไซส์แปดนิ้วนะคะ อ่าแล้วก็ใส่ลงไปเลย ก็เราจะไม่ฝังเขาลึกนะคะ โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็หาไม้ค้ำนะคะ เออ นี่ก็จะเป็นไม้อัน อ่ะ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งต้น ต่อไปอันนี้นะคะ อันนี้นิน นินมณีนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะ รากเขาก็เยอะนะคะ เยอะ ดินเขาก็อันนี้จะเสื่อม เหมือนข้างบนนะคะ ข้างบนมันเสื่อมสภาพนิดนึง อันนี้เหมือนเพิ่งเปลี่ยนไปไม่นานเท่าไหร่นะคะ เพิ่งเปลี่ยนดินไปไม่นานนี่เอง ดินเขาก็ยังไม่แน่นนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะ เติม เติมดินไปข้างล่างแล้วกันเนาะ เติมดินใหม่ไปข้างล่างนะคะ จะโปะโปะแบบใบก้ามปูไปหน่อยนะคะ ของพี่แขกจริงๆเราก็จะปลูกดินจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะคะ บางทีก็ดินผสมใบก้ามปูเฉยๆนะคะ สองอย่างพอ บางทีก็ไม่ได้ บางครั้งก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ไม่ได้ใส่แบบปุ๋ยคอกวัวอะไรเงี้ย บางครั้งไม่ได้ใส่ โอ้ยแต่กระถางนี้ดินแน่นมากค่ะทุกคน ดินแน่นเลย อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนมานานนะคะ นี่รากน่าจะแบบ น่าจะเหมือนรากเน่าด้วยหรือเปล่า จะลองล้างดูนะคะโอ้ยก็เดี๋ยวพี่แขกก็จะดึงรากที่แบบช้ำๆเสียๆออกนะคะเนี่ยดึงออกไปเลย เลยค่ะเปลี่ยนกระถางใหม่เลย ก็ใส่ดินอันนี้ไปได้เลยนะคะ บางคนเขาก็จะหมักดินก่อนนะคะแต่ว่าของพี่แขกนี่ไม่ได้หมัก ก็ผสมปุ๊บ ก็จะปลูกเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสามต้น อ่าแล้วก็รดน้ำนะคะรดน้ำแล้วก็เดี๋ยวไปใส่ในตู้เลย อ่าไปค่ะเราเอา น้องเขาไปใส่ตู้กันนะคะ เปิดตู้แป๊บหนึ่งนะคะโดนแบบอากาศเขาก็จะแบบใบตกกัน เปิดตู้ต้องแบบเปิดตอนเย็นๆเลยนะคะ เพราะว่าพอโดนอากาศร้อนปุ๊บใบเขาจะสลด โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ปิดตู้เลย
ทำไมนั้นมันหลายต้นเลย
นะ
แยกใส่ไปแล้ว
เออแยกไว้ สมหวัง สมหวังสมหวัง เดี๋ยวจะพามาดูต้นนี้นะคะต้นนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดค่ะเป็นเมล็ดที่ผสมกับตัวของเขาเองนะคะคือเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียคือดอกเดียวกันนะคะต้นเดียวกันนี่น้องมีแต้มเหลืองๆแบบนี้ด้วยทุกคนเนี่ยค่ะต้นอันนี้จะเป็นต้นที่โตที่สุดนะคะของบรรดาในฝักที่ปลูกนะคะแม่เขาคือต้นนี้ค่ะไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเอ่อ ซับพนมหรือเปล่านะคะเพราะว่า ได้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคะตอนนั้นได้มาแรกๆก็ไม่ได้เขียนชื่อติดข้างๆนะคะเนี่ยแต่น้องเขาใบสวยมากค่ะคือเวลาน้องเขาใบแก่เนี่ยเขาจะมี แบบต้นเขาโตเต็มวัยอ่ะใบเขาจะเป็นสีแดงเข้มแบบเลือดหมูนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาเอารูปขึ้นให้ดูข้างๆนะคะนี่สวยมากอันนี้เป็นเป็นต้นที่แยกจากหน่อต้นแม่นะคะต้นแม่ต้นแม่ของอันนี้ค่ะแยกจากหน่อต้นแม่นี้ นี่แล้วก็จะมีเขาได้หลายหน้ามากเลยทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ต้นนี้ก็ใช่นะคะเนี่ยค่ะไม้ฝักเดียวกันเลย สวยค่ะสวยเขามีเป็นแบบใบไผ่ด้วยนะคะ อันนี้ก็ใช่ค่ะเนี่ยฝักเดียวกันเลยนะคะแล้วก็อันนี้อันนี้ก็ใช่ อันนี้มีแบบด่างเริ่มมีด่างขาวๆแซมๆมานะคะแต่ไอ้ขาวตรงนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นยา ยากันลานะคะ ก็มีแต้มขาวแล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าโตเขาจะเป็นยังไง นี่ ก็มีใบไผ่ก็มีนะคะคือมันอยู่ในตู้ไม่ได้ออกนี่ค่ะอันนี้ก็ใช่ สวยค่ะอันนี้ก็ใช่นะคะเมล็ดฝักเดียวกันเลย เก็บในตู้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอาน้องไปเก็บอันนี้ก็คือ เหมือนจะเป็นความหวังของหมู่บ้านนะคะ โอ้เพิ่งเห็นเขามีสีเหลืองๆนะคะมีด่างเหลืองๆด้วยค่ะไปเอาน้องไปเก็บตู้กันนะคะเดี๋ยวไปดูต้น ต้นต้นต้นฝักอย่างอื่นของเขาด้วย มีใบไผ่สีเขียวก็มีนะคะฝักเขาคือได้หลากหลายมากเลยทุกคนใช่ค่ะนี่ฝักเดียวกันหมดเลยทุกคน นี่ค่ะใบไผ่ ก็คือเป็นฝักเดียวกันนะคะนี่ใบไผ่แบบนี้ก็มีค่ะ เขาแปลกมากเลยก็คือชอบมากเลยค่ะต้นนี้คือเพาะออกมานี่ได้แบบ นี่ใบหอกก็มีค่ะทุกคนใบหอก อันนี้ก็ไม่แน่ใจจะเป็นหอกหรือเป็นไผ่แต่เบื้องต้นก็คือเป็นใบไผ่นะคะเนี่ยค่ะเมล็ดฝักเดียวกันเลยทุกคน ชอบชอบมากค่ะเมล็ดฝักนี้ นี่ใบหอกสีเขียวก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็น นี่ค่ะแบบนี้ก็มีนะคะยังไม่กัดแบบสีขาวก็มี สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆติดตามกันไว้นะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะมีบอนสีมาแบ่งปันราคาเบาๆค่ะทุกคนอ่า